ค่ะสามเหลี่ยมสวยงาม สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเหรียญแล้วก็กรรไกรนะคะ อันดับแรกเราจับ ริบบิ้นมาเส้นนี้เราต้องอ้อมด้านล่างสานให้อยู่ค่ะ สานแล้วดึง วางลงไป เส้นที่สองวางทับกันไปค่ะจะเป็นแบบไขว้กันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เวลาทำเราจะนับ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันเอาจับเส้นนี้ โค้งมาค่ะแล้วก็เมื่อกี้เราทำข้างบนใช่ไหมคะจากเส้นนี้เลยสอด เข้าไปตามแนวเขาเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ แนวเส้นเขาพอดีค่ะ แล้วก็พับลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลัง ออกมาด้านหน้า เลยค่ะสามเหลี่ยมสวยงาม สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเหรียญแล้วก็กรรไกรนะคะ อันดับแรกเราจับ ริบบิ้นมา พับเส้นข้างล่างขึ้นมาสอดค่ะ สอดให้เท่ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะสอดให้ได้ทั้งสองเส้นอีก ทำอีกรอบถัดไปก็คือนับเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ค่ะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างแล้วก็จะสานขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ลง สอดแล้วดึงให้กระชับค่ะเหมือนเดิมค่ะ สอดแล้วดึงให้กระชับค่ะเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันค่ะนี่ สอดค่ะมันจะมีแนวของเขาเลยนะคะสอดไปตามแนวเขาเลย เหมือนเดิมค่ะ สองรอบแล้วใช่ไหมคะสองรอบแล้วเราใส่เหรียญได้เลยค่ะใส่เหรียญตอนนี้อยู่แล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราจะถักทั้งเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันเอาจับเส้นนี้ โค้งมาค่ะแล้วก็เมื่อกี้เราทำข้างบนใช่ไหมคะจากเส้นนี้เลยสอด เข้าไปตามแนวเขาเลยนะคะ สอดตามแนวของเขาเลยนะคะเขาจะมีแนวของเขาอยู่แล้วก็สอดตามแนวเขาไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเส้นนี้ค่ะเส้นที่สองด้านขวามือ สอดลอดใต้ค่ะแล้วก็มาสานอีกเส้นที่สาม นี่ค่ะ แล้ว จับพับครึ่ง จับปลายชนกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง เมื่อกี้มันมาข้างล่างเราต้องโค้งข้างบนค่ะ สานกันค่ะแล้วก็เส้นนี้สานเข้าไป เหมือนเดิมค่ะเส้นที่สี่เหมือนเดิมค่ะดึงเส้นที่สามหลบ ดึงเส้นที่สองหลบแล้วเราก็สอดข้างใต้เลยค่ะ เส้นที่สี่จะอยู่ใต้เส้นค่ะสามเหลี่ยมสวยงาม สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเหรียญแล้วก็กรรไกรนะคะ อันดับแรกเราจับ ริบบิ้นมาเมื่อกี้มันมาข้างล่างเราต้องโค้งข้างบนค่ะ สานกันค่ะแล้วก็เส้นนี้สานเข้าไป เหมือนเดิมค่ะ เส้นริบบิ้นเราไปทางไหนก็สอดตามแนวเขาเลยนะคะเส้นที่สี่จะสอดยากนิดนึงค่ะต้องดึงเส้นแรกหลบก่อน นี่ค่ะเส้นที่สี่จะ สองรอบแล้วใช่ไหมคะสองรอบแล้วเราใส่เหรียญได้เลยค่ะใส่เหรียญตอนนี้อยู่แล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราจะถักทั้งเรียบร้อยแล้วค่ะตัดแต่งเลยพีระมิดเรา ดันเข้าไปให้ ชิด เหมือนกันค่ะนี่ สอดค่ะมันจะมีแนวของเขาเลยนะคะสอดไปตามแนวเขาเลย เหมือนเดิมค่ะ เส้นริบบิ้นเราไปทางไหนก็สอดตามแนวเขาเลยนะคะเส้นที่สี่จะสอดยากนิดนึงค่ะต้องดึงเส้นแรกหลบก่อน นี่ค่ะเส้นที่สี่จะล่างค่ะสานกันไป นี่ค่ะ สานเรียบร้อย ต่อไปค่ะ เส้นนี้สานเมื่อกี้เส้นแรกเราอยู่ข้างบนทีนี้เราก็สานลงข้างล่างค่ะ ให้เป็นประสานกันอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ดึงให้ล่างค่ะสานกันไป นี่ค่ะ สานเรียบร้อย ต่อไปค่ะ เส้นนี้เสร็จแล้วเส้นนี้ค่ะเส้นที่สองด้านขวามือ สอดลอดใต้ค่ะแล้วก็มาสานอีกเส้นที่สามเขาจะแน่นสวยงาม หงายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะจำไว้ทุกครั้งเราต้องหงายริบบิ้นขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะเส้นค่ะต้องดึงหลบ ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่แล้วก็สอดอีกรอบนึงค่ะ เอาให้สั้นที่สุดนะคะ เมื่อกี้มันมาข้างล่างเราต้องโค้งข้างบนค่ะ สานกันค่ะแล้วก็เส้นนี้สานเข้าไป เหมือนเดิมค่ะ สอดแล้วดึงให้กระชับค่ะเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สี่เหมือนเดิมค่ะดึงเส้นที่สามหลบ ดึงเส้นที่สองหลบแล้วเราก็สอดข้างใต้เลยค่ะ เส้นที่สี่จะอยู่ใต้เส้นกระชับค่ะ สี่รอบแล้ว สี่รอบแล้วทีนี้เราจะทำการสอดแล้วค่ะสอดตามแนวเขาเลยนะคะนี่ค่ะ เส้นจากหงายปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่สอดต่อค่ะ ริบบิ้น ตัดให้ได้ความยาว 45 เซนค่ะ 2 เส้น แล้วนำมาจับปลายชนกัน แล้วก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง จับปลายชนกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง หงายขึ้นค่ะ ให้ริบบิ้นปลายริบบิ้นเราชี้ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จับดึงค่ะ ให้ริบบิ้นกระชับ นี่เลยค่ะ จับดึง สอดแล้วดึงให้กระชับค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นริบบิ้นเราไปทางไหนก็สอดตามแนวเขาเลยนะคะ เส้นที่สี่จะสอดยากนิดนึงค่ะ ต้องดึงเส้นแรกหลบก่อน นี่ค่ะ เส้นที่สี่จะเลยนะคะ ได้สองเส้นแล้วเรานำเส้นที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสามเหลี่ยมหรือที่เรียกง่ายๆก็เอาพีระมิดค่ะ นี่แหละ แล้วแยกออกมาเส้นหนึ่งก่อน พับครึ่งให้เห็นชัดเลยนะคะ ถึงตัด นี่ค่ะ สานเสร็จเราจะดึงให้กระชับค่ะ เหมือนเดิมค่ะทำจากหงายปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่ สอดต่อค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามก็สอดตามแนวเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เหมือนเดิมค่ะ เรายังเหลือเยอะอยู่เราสอดต่อเลยค่ะ หมดสี่รอบก่อนนะคะ ถึงจะสาน เหมือนเดิมค่ะ เส้น ที่หนึ่ง โค้งมาด้านหน้าค่ะ โค้งมาบนเส้นที่สอง แล้วก็ อ้อมไปสานถักเส้นที่สามแบบนี้นะคะ สอดยากนิดนึง นี่ค่ะเขาจะอยู่มุมนี้ เส้นที่สี่ต้องดึงมุมออกนะคะ ตัดให้ได้ความยาว 45 เซนค่ะ 2 เส้น แล้วนำมาจับปลายชนกัน แล้วก็พับครึ่งค่ะ จับหงายปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่ สอดต่อค่ะ ริบบิ้นแนวเส้นเขาพอดีค่ะ แล้วก็พับลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลัง ออกมาด้านหน้า ให้ริบบิ้นกระชับ กระชับดีแล้วสอดต่อค่ะ สอดเหมือนเดิมเลย ตามแนวเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ สอดตามแนวเข้าไป ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องดึงหลบ ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่แล้วก็สอดอีกรอบนึงค่ะ เอาให้สั้นที่สุดนะคะ สองรอบแล้วใช่ไหมคะสองรอบแล้วเราใส่เหรียญได้เลยค่ะใส่เหรียญตอนนี้อยู่แล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราจะถักทั้ง เหมือนเดิมค่ะเส้นสุดท้ายพลิก ปลายริบบิ้นออกแล้วก็สอดเข้าใต้ค่ะ เส้นค่ะต้องดึงหลบ ริบบิ้นเรายังเหลือเยอะอยู่แล้วก็สอดอีกรอบนึงค่ะ เอาให้สั้นที่สุดนะคะ